อันนี้ต้องพูดถึงผู้ช่วยก่อน ผู้ช่วยนะคะก็ได้ออกมาฟาดงวงฟาดงาไป
อืม
ต้องใช้คำนี้ บอกว่า
ตกมันไหมฮะ
ตกมันด้วย <chuckles> ก็ได้สิ
<chuckles> เออ
บอกว่าเสียงเนี่ยไม่ชอบเสียงหัวเราะเลย เสียงเหมือนไก่งวง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่า คือสิ่งที่จะพูดยังไงก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งต้องมีจิตสำนึก
อืม
ต้องรู้ว่าตัวเองทำผิด เมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิดสิ่งแรกคือออกมาขอโทษกับสังคม เนื่องด้วยจาก
อืม
ทำงาน ส่วนของฝ่ายปกครองในชุมชนนั้นๆนะคะ
อืม
การเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ตาสีแบบตาสาแบบกล้วย
อืม
เมื่อสำนึกในการกระทำผิดไม่มี เพราะฉะนั้นต่อส่วนรวมเรื่องอื่นๆเนี่ย ดิฉันคิดว่าคงจะคิดไม่ได้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่พูดออกมาก็ได้ออกมาสารภาพด้วยตัวเอง อย่างเช่น ยอมรับเองนะคะว่าพูดจริง แต่พูดแค่คนเดียวที่บอกว่าโหไม่ช่วยเอาของไปขายเลย มันขายแต่ของมัน มันไม่ได้สนใจขายของเราไม่ช่วยเราเลยนะคะ ว่ากล้วย
อืม
แต่รู้ไหมเรื่องนี้เนี่ย ปากลำโพงไม่ได้บอกแค่คนคนเดียว ปากลำโพงบอกประมาณ
อืม
1 2 3 4 4 คน ให้ไปคิดเอา เฉพาะเรื่องนี้ และยังมีเรื่องอื่นอีก เพราะปากลำโพงนะคะ จะชอบไปบอกกับหลายๆคน หรือพูดซะกลางศาลาวัดก็มี เรื่องของกล้วยเนี่ยแหละค่ะ พูดซะเสียงดังเลย เป็นคนช่างเมาส์ ดิฉันก็เลยเรียกว่าผู้ช่วยปากลำโพงหมู่บ้าน <chuckles> เรื่องของกล้วยก็มาจากปากลำโพง แม้แต่แชทคุยกับผู้ใหญ่ใจดี FC นะคะ ปากลำโพงก็แชทเหมือนกัน แต่กล้วยก็ระวังอยู่ บันทึกเสียงทุกครั้ง เอามือถือแอบอัดเสียงทุกครั้งนะคะ เมื่อปากลำโพงอยู่ด้วย อันนี้ก็จะบอกว่าทุกคนเกาะเกี่ยวกันด้วยผลประโยชน์ ไม่ได้มีใครจริงใจต่อกัน
ตอแหล ตอแหล
น้องก็คือน้องนะคะ ที่ผ่านมา จนมาถึงวันนี้นะคะ ทำเพื่อน้องค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น จนมาถึงวันนี้นี่ แม่แหลมรู้ชัดเลยล่ะค่ะ ว่าใครคือผู้สูญเสียจริงๆ ผู้สูญเสียสำหรับแม่แหลม ในตอนนี้มีอยู่คนเดียวค่ะ คือน้องชมพู่ น้องชมพู่เป็นผู้ที่สูญเสียเพียงคนเดียวจริงๆ ในความคิดความรู้สึกของแม่แหลม จนถึงขณะนี้จนถึงเวลานี้ แต่ก่อนน่ะ ผู้สูญเสียสำหรับแม่แหลมน่ะ มีหลายคน มี 2-3 คน มาถึงวันนี้เวลานี้ ณ ขณะนี้ ผู้สูญเสียสำหรับแม่แหลม มีอยู่คนเดียวค่ะ คือน้องชมพู่ น้องเสียชีวิต แค่นั้นเอง
จำไว้นะลูก ไม่ต้องเข้าวัดบ่อย แค่ตอแหลให้น้อยหน่อย ก็ได้บุญ
อุ้ยฟังเสียงจูบหัวปลาที่แม่
กินเลยแจ๊
มาแมนพ่อกันตำเมาไว้
มึงว่ากูยังเฮ็ดไว้แจ๊
จุกยังนี่ได้
บ่
จุกไม่ออกเลย
บ่
จุ๊บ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 
ถูมันหูมันเสร็จแล้ว
ดูแม่ผู้ช่วยทำแล้วบัด
ระวังระวังเงี้ยงมันตำเหงือกเอาเด้อ อร่อย
และถอนอ่านบ้าง
น้ำมันหัวปลาน้ำมันหัวมัน
น้ำมันหัวปลา
ดูผู้ใหญ่อย่าจูบแรง
เฮ้ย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 เป็นผู้ช่วยมึงทำแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวรู้จัก
ขนาดกินเบียร์นอกสถานที่ยังบอกว่าฟ้อง157
มีมารยาทด้วยนะมึงเดี๋ยวนายอำเภอเรียกไปสั่งสอนให้ไล่ออก
จูบไม่สวย อะ
ไม่ต้องมีเสียง
กินคำเล็ก
กินคำเล็กอิ่มแล้วค่ะ
เก้าอี้นี่ก็ใกล้ๆนะเดี๋ยวค่อยกระเถิบเข้าอีกมดพอดีไหมเก้าอี้ตัวนั้นกับโต๊ะ อันนี้ห่างเนาะ
เป็นประชุมอีก
ไม่ได้ว่าห่างละอันนั้นค่อยเถิบเข้าอีกได้
ดีๆก็ถึงไล่ออกก็
ห่างที่ค่อยไม่ถึงอ่ะ
มันไม่ถึงไล่ออกหรอ
เจ้าก็หยับเข้าหยับโต๊ะ
ก็หาทำลายปลาโดนแน่
คนอ้วนต้องมานั่งฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนั้นเข้าไม่ได้มันแคบ
เขาต้องถามเลย ไหนเบียร์นะไม่เป็นไร
มันไม่ถึง
เขาก็กินทุกคนนั่นแหละ
มันจะเป็นว่ามันเป็นหรือเปล่าเออ
อย่าไป
โอ้ยก็คนจังไรละหาว่าใส่แต่คนน่ะ
มาก็กรีดยาง
ใจเขาเลยพอแล้วค่อยด่าได้แล้วเรียบร้อย ค่อยสะใจแล้วค่อยพอแล้ว พูดครั้งเดียวฉันด่าครั้งเดียวพอแล้วฉันไม่ใช่สายฟาดนะคะไม่ต้องต้อนรับกัน
อย่างเธอนี่ด่าเป็นได้เหรอ
อย่าดู
พ่อแจ๊ดไม่เคยด่าใครด้วย
ด่าได้
แจ๊ดกับป้าดอนไม่เคยด่าอันนี้ก็ไม่เคยด่า
อย่างคน
อย่าให้ด่าพวกนี้ไม่เคยด่านะแต่หนูนี่ด่าแต่ตะมอก ด่าคนอื่นไม่กล้าด่าด่าไม่เป็น แต่ด่าผัวนี่เป็น
เขาห้องเงืดพูดละ
ด่าคืออะไร
เขาด่าแบบไหนไม่รู้หนูจมแต่ผัวหนู
เขาห้องเงืด
เข้าไปดูไลฟ์เดี๋ยวแจ๊คไลฟ์นางแจ๊คด่า
เป็นอะไรไม่รู้
มันมาเองเลยนะมัน เนี่ยอัตโนมัติเลยนะบอก
จะมากินปลาปะ
อ้าว
กินปลา
มันใกล้จะหมดแล้ว
โอ้อยู่แล้วค่ะ
ไปบ่มกินไว้ให้นะมอก
ด่าเอา ลงค่ะ
เออไปสู่ตะวันกินนะข้าวนะเอาเก็บไปไหมเนี่ย เอา
โอ้โหเห็นไหม
โอ้ยมันกลิ่นยังกลิ่น มาหนักค่อยนึ่งข้าวอยู่ทำไมเจ้าไม่ให้ค่อยอุ่นข้าว
เอาแล้วโจ๊กไปแล้วไปยืน
แบ่งน้องกินด้วย
เด้อกินน้ำปลาเด้อ
กินข้าวเด้อ
ตะแบม
จักละเห็นเป็นคนก็เรียกหมดละ
ไม่เรียกหมด
ใช่เหรอฝนใช่แกปะ
เป็นว่านึกว่าตะโด่งดิ ตะแบม
ตาโด่งเนี่ยมันเห็นตะวามันเปิดไฟเลี้ยวเลยนะมันกลับเบอร์ยัง
หมูแล้ว
เมื่อละละไม่เห็น
มันจะคุยกับแม่อีกทีเลย ค่ะจะนินทากันอยู่ ป้ามาหาป้า ค่ะ
รายได้ไม่ดี
ไม่ได้สวัสดีค่ะ
รายได้ไม่ดีเลย
ไม่ได้ทักทายขอโทษขออภัยด้วยเด้อแม่เด้อมากินข้าวนำกัน
ไม่ได้ติดมันมือก่อน
น่าแก้ว
เองก็มีไปถอดมันจะไม่ติดแดงของจะมอบอนาจารมาก
ฮัลโหลมอกใส่เชือกคอนโทรลขนาด
ไม่ใช่
ที่เล็กมากเลย
ติดหัวนมไว้
เดี๋ยวพาไปตัดผมอยู่
เดี๋ยวถอดให้จะม็อก
สวัสดีค่ะแม่ดานา
เดี๋ยวผมถอดให้จะม็อกเอาไหม
โอ้ยพอประกันนั่นแหละบอสสีดำ
ติดแต่มันติดแต่หึงเลยล่ะเชิดไม่เชิดกูไหลนั่นแหละ
ติดแดงก็ไม่เป็นไรนะแม่เนาะ
ถ้ามันติดมันติดเสียงเพลงเหรอ
โอ้โหไม่ให้เปิดเพลงอีก
ติดที่ไม่ได้ถอดกางเกงด้วย
ได้อยู่ว่าเทปดำมันติดหัวนมเป็นการกระทะ มันอุจจาระนะหัวนมเด้
แต่มอคำตาหวานใส่ไข่เนาะ ใส่แก๊สแน่นอนเลย
มันอุจจาระน้ำเจืออันเห็นหัวนมเอาอันนั้นมาติดอันนั้น
พุ่งแล้วก็
เออ ติดหัวนมไว้
ขนาดไม่ค่อยกินข้าวนะกินกาแฟกับขนม
ไม่กินข้าวดี
จนแทบจะไม่นึ่งข้าวนะวันๆนะ
อยู่สองคน
มีเบิร์ด
เออ
มึงทำแมว
พวกเจ้าก็ลงมาเอาดิ บอกหุงข้าวเผื่อเด้อลงมาเอาเลย ถ้าหุงข้าวเจ้าถ้วยครึ่งนึงอยู่2 วัน
แต่กระโดดเอาไปกินอันอื่นก็อิ่มละ
มาคือหลายหลาย
พอ
ฆาตกรรมมันดึงกินไม่สู้
แก้วนี่ไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวค่อยจะโขกมัน
โขบแล้วก็เจ้าก็เอาของ
แก้วหก
ได้แห้งแล้วเสียงดังดัง
โขบโขบแล้วเจ้าก็เอาคืนข่อย
เอาแก้วเหรอ
เอาสอง
น้ำมาคืนโอ้ยจะปรับเยอะหลายไม่มีเงินปรับ
ขนาด
ข่อยสิกินให้มันเบิด
ขนาดเขาเดี๋ยวกินซ้ำนี้นะ เสียงดังดัง
โอ้ขอโทษ กินจากข้าวนั่นมีเสียงดัง
มันดังจังด้วย
โอ้ยเวลาคุณพูดเขาบอกคุณไม่พูดเวลาคุณพูดเขาบอกคุณพูด
เห็นเขามั่นใจเนี่ยเขาต้องอดทนทำเลยเหรอคะ
โอ้ขอโทษ
นึกถึงคนที่เขาเกลียดเรา
ปั๊กไปอยู่เถียงนาแล้วเถอะ
เขาต้องอดทนแค่ไหนที่ได้ยินเสียงเรา
วันหลังไปกินบ้านตะวาเด้อ
มันยังไม่มีภัย
มันยังไม่มีภัย
มันสิงมตากันไหน มันสิได้จกตากันไหน มันไม่เห็นหุ่งนะ
ยังไงเราเอาโซลาร์เซลล์เราไปคนละหลอดคนละหลอด
ได้เพราะสาวปูนทั้งนั้น
โอ้ค่อยแห้งเอา ว่าไปนะแม่
มันสิได้อย่างตกสระได้
มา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  มาเร็วเร็ว
ไปกินบ้านผมนะกินได้บ่เสาปูนทั้งนั้นนะ
มาแรงมาเชง
แซงแซงแซง
หมดแก้ว
อีสานตะวันแดงไม่เคยยอมแพ้นะแก้วเดียวน่ะ แต่ไม่ยกนะเป๊ก น้ำแดงอร่อยเนาะ
มิลินดา
ป้ารถนะเดินยางมือ
เหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาซาเล้งไปส่ง ถ้ามอไซค์เดี๋ยวพาล้ม
เอารถเข้าบ้านบ่ล้มดอกมันนี้
เห็นสีเนี้ยคิดถึงอะไรมาสเตอร์เบนผสมน้ำโคก
แสบดู เดี๋ยวค่อยได้เงินเดี๋ยวค่อยพากันเลี้ยงกินกันนี่แหละ
คิ้วเลย
ในอดีตนะ
ในอดีต
นี่จะถอนนะ
ไปกินน้ำท่วม จะเล่าประวัติให้ฟัง
เออ
วันที่25อันนี้
วันที่25ป่ะ
ได้เงินคนจน
เฮ้ยเขาให้เราปิ้งหมูไหม
แจกเฉพาะทุเรียนมันก่อนใด
มันกระไดน้ำเหลือเนาะ
ดูที่
ทำจนเนาะ
อาจารย์ไม่ได้บัตร300หรอ อาจารย์เป็นคนรวย
อืม เจ้าไม่ได้หรอกนี่
จะเลยไม่ได้พวกค่อยคนจนนะ
คนจนนี่ได้
<laughs> เดี๋ยวปิ้งหมูกินกันเนาะ
ให้ดิ้งลงยังลูก
คนละครึ่งโลนี่อู้กินปันใน
16ปีลงยังลงทะเบียนนะ
สวัสดีค่ะแม่วาสนา
ลงพระแพร่เหรอ
ยังนี่
ลงแล้วลงพระแพร่
ทำเลยนะลูกนะ
นุชอันนี้อ่านว่าพี่อะไรนี่
คนที่ยังไม่ลงน่ะ
พี่ A D
ไหน
A D A A ใหญ่ A เล็กนี่
เรียบร้อยแล้ว
เอด้า
เอด้าค่ะแม่ หาแว่นตาก่อนเด้อแม่ปวดภัยแล้ว
เขาลงระบอก
นะ
ตะมอกเตือนอาจารย์มากนะทุกคนนะ
จักมายัง
แต่ว่ามันโซพุงมันอยู่
เขาลงเขาจะไม่ลงรัดทางรัดนั้นลงยัง
ไม่รู้
โอ้ไอพี่สาวบางนาไอ้วาดเหรอลูก
เนี่ยทางรัดลงยังนั่ง ถามคนนี้คนลงที่แค่เป็น
ของกันไม่ได้ลงไม่ได้จัดเลย
พรุ่งนี้
อยู่บ้านแล้วนะ
มันผูกความเพกับธกสเรียบร้อยแล้ว
วันนี้น่ะ
แล้วถ้าเราผูกความเพอ่ะ
ไปเตางอยใครเห็นเขาสอยดาวนึกว่าจะได้รางวัลใหญ่ไหมสอยไปสอยมาได้แต่แป้งให้ตะมอก
ถ้าป้าอยากได้รางวัลใหญ่ป้าต้องไปสอยที่มันเขาให้ได้ลูกโป่งอะป้าอยากได้ใหญ่แค่ไหนก็เป่าขึ้นเป่าขึ้น
บอก
อืม
โอ้
อยากได้บัตร30 บาทนะก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าถึงเรา
ค่อยตายถ้าให้เป่าลูกโป่งอ่ะ
เอาก็อยากได้รางวัลใหญ่อันนี้มันเล็กไงป้า
ลงทะเบียนไว้ เขาก็ให้ตามบัตร
ไปที่แบบว่าเขาให้ลูกโป่งใหญ่ๆแล้วป้า
สวัสดิการ
เหรอ
ก็เป่าเอาเป่าเอามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ตายมันแตกใส่หัวตาย
มันมีประกันสังคมไง
สวัสดีค่ะ
มันอยู่มันติดประกันสังคม
พี่กระโตสวัสดีค่ะ
ต้องสมัครอันทางรัฐนะ
ชื่อพี่เอดาบอก
เขาพิจารณา
อืม
พี่อัศวินสวัสดีค่ะแม่
ต้องสมัคร มีสมัครกันหลังวันที่
พี่สาวบางนาตุ้มโฮมพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
16นี่
อันนี้แหละกลุ่มพลังรักโกกอก
ค่าไปธนาคาร
อืม
ลงทะเบียนธนาคารเลย
ตามมาเลยมันคือ
อ๋อ
รักกัน
ถ้าไม่มีอะไรเลย
รักกันเยอะๆนะคะ
ถ้าไม่เคยมีอะไรเลยนะถ้าบัตร
ว่าเอาให้ยายกลมยัง
ก็เงิน 300ก็ไม่ได้
ยัง
เงินอัน
น้ำแดงเลยเหรอ
หมู
ไม่ ว่าน้ำแดงให้ยายอมสักขวด
เอาจานมาแล้วดิ
เอากางเกงไปให้ยายนะ ยายต้องใส่นะพอดีเลยเขาบอกใส่ไปหาหมอ
เออใส่สบายนะ
เออแกใส่สบายเวลาแกไปหาหมออะไรอย่างนี้ไงไปเมืองไม่ให้ยายใส่ผ้าถุงนะให้ใส่กางเกงสวัสดีค่ะแม่พีชสวัสดีค่ะแม่อัมพร อัมพรรัตน์ สวัสดีค่ะ
มันอยู่ตรงหลังที่ฮานอย
เดี๋ยวให้ ไม่แดงใส่กระปุก
แม่สิริ
ลง TikTok มันเนาะ
สิดาบอก
ได้ไป
โอ้พี่มาด็อกเตอร์ดีมนุษย์นี่ใช่ไหม
ไหนดรดีม
MREE นี่ MRDEE นี่มิสเตอร์ดีสวัสดีค่ะโอ้ยพี่น้องมาหลายคนเลย
ถ้าป้าถอนไม่ทักใครก็โทษป้าถอนเลยนะคะเพราะว่ามีตรงนั้นมีแค่ป้าถอน
อ๋อพี่สีทาค่ะแม่ขอโทษด้วย302ท่านไม่ได้ทักใครก็ขอโทษอภัย
ใช่ใช่ค่ะถ้าทักใครแล้วป้าถอนไม่ทักก็โทษป้าถอนเลย
พี่คิดชุมพลังรักกันมากๆคนอื่นเข้ามาดูกกอกแล้วก็ชงใช้ เยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้มาค่ะแม่อันนี้หัวหลักมันบื้อ
ตัวตึง
ตัวตึงอ๋อภาษาไทยเขาเรียกตัวตึงบอกเขาเอิ้นหัวหลัก
พ่อบอกว่าตัว
สวัสดีค่ะสารจุนไม่ได้สวัสดีค่ะแม่วันใหม่
หัวหลัก
หัวหลักหัวโตนะแม่ภาษาพี่อ้างสวัสดีค่ะมา
ค่ะ
ค่ะมา
คู่รักว่าฉัน
พี่สอิงแม่ ค่ะแม่แคท พี่พานิช
อันนี้ลักษณะ
อมิตมิตนี่คือใครนุช มิตนี่คือใครนี่นี่ MSMS นี่
ไหน
คือใครโอ้ย
อ๋อเขาไว้คุยกับตุรกี
อ๋อเหรออ๋อ ฮัลโหล
อะไรนะ
ค่อยแปลภาษาแบบ MSMS
S M S
เอออ๋อคุยต่างประเทศเหรอ
เหรอ
MSMS
ฮะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีแม่อันนั้นอย่าอ้ำดิไปไม่เป็นแล้วอ่ะ
อะไรนะไหน
M S M S
ไหน M S M
เดี๋ยวมาใหม่พี่ M S M S
M S M เหรอ
M S M S ยังวะ
ป้าถอนทำประกันดีแท็กยังบ้า
ไม่
ไม่ทำหรอ
ทำแบบไหน
เขาก็เหมือนทำประกัน AIS ไง
อ๋อโอ้ดีแท็กมันล้มบ้านเรานะ อ๋อ AIS มันล้มไงต้องทำดีแท็ก
ป้าแถวนี้นะคนเฒ่าเขาทำประกัน AIS กันนะป้า
ใช่อยู่แต่เราต้องทำดีแท็กบอก
ใช่พวกเรายังไม่เฒ่าเราทำดีแท็ก
อ๋อเราเท่าแต่ดีแท็กมันล้มไวนะล้มกว่าไวล้มไวกว่า AIS นะ
นั่นไงเขาถึงให้คนหนุ่มทำ
อ๋อเพราะว่าคนอ๋อเอาตามนั้นก็เอา
คนแก่เขาทำ AIS ให้เพราะคนแก่คือไม้ใกล้ฝั่งคนยังไม่แก่ก็ทำ
อ๋อ ใครไม่เลือกกินขอให้ ใครไม่เลือกกินแม่อนัทมากินข้าวเด้อแม่อนัทค่ะแม่ทุกคนค่ะมากินข้าว
คนใกล้
อ๋อ AIS เขาทำอ๋อ AIS ค่ะ
ประกัน AIS
อันนี้คืออะไรนี่
ฮะไหนพี่จูน
พี่จูนสวัสดีค่ะอ๋อ
เนาะพี่ภูผาเนาะ
อัศวินผู้ชายค่ะป้าถอน
ประกัน AIS น่ะเขาให้แบบคน
คนแก่
คนแก่
อ๋อแบบเขาแก่แล้วเนาะเผื่อเขาตายไวจะได้ประกันชีวิต
ใช่มันเร็วนะ AIS อ่ะ อย่างเราไม่ทำประกันดีแท็กป้า
เฮ้ย อ๋อ
ทำประกันมุ้งก็ได้ป้า
โอ้คอยละงงเบิดอะไรมันมีประกันดีเทค เขาละเบื่อซุมนี้จังค่อยไม่ทำ
ตอน นี้หายงงยัง
หลายประกัน
ให้แล้ว
เออจะทำประกันไหน
AIS ก็อย่างนี้แหละพากันขึ้นศาลนะคะยังว่าหนูเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยก็หนูเป็นพยานน่ะน้องพี่สมัคร
เอาที่เธอสบายใจ
ป้าบอกว่าป้า ไปกับแม่น้องนะป้าเป็นพยานหรือเป็นเอาป้าเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลย ก็หนูเป็นพยาน
อ่ะแล้วป้าไม่ใช่ผู้โดยสารเหรอ
ไม่ใช่ เอาค่อยก็จนงงบอกค่อยมาคิดทีหลังอ๋อค่อยอยู่บ้าน
เจ้าหลุดจะเล่นมุกกับป้าถอนนะหยุด
ค่อยงงค่อยก็จะนอนคิด
หยุดแกล้งป้าถอนเดี๋ยวนี้
เขาแล้วอ้าวทำไมคะว่าเป็นโจทก์เป็นจำเลยเขาจะถามว่าใครเป็นโจทก์เป็นจำเลยเนี่ยค่อยเป็นพยาน เขาเรียกชื่อเลยแบบนี้ค่อยไม่เรียกโจทก์เรียกจำเลยเลยอ่ะ
ไม่ป้า ถ้าเราอยู่ในรถเราเป็นผู้โดยสารนะหนูเป็นคนขับคนเดียว
อ๋อถ้าเข้าศาลนี่เป็นโจทก์เป็นจำเลยเป็นพยาน
เออ ถ้า อืม
ถ้าอยู่บ้านนี่คือโจทก์กับจำเลย
ถ้าอยู่บ้านก็แล้วแต่ว่าจะคุยกับตามอไม่ไหนตรงนั้นกันเอง
อ๋อ นี่วันนั้นนั่งอยู่นี่แต่ผู้บ่าวมาถาม4 ทุ่มไม่รักบอก
เอามา
ไม่รักบอกเข้าบ้านเข้าบ้าน
อาแจ๊ดมารับผิดชอบเลย
ก็หนูบอกหนูยังไม่เข้า พอดี